หนึ่งในเวอร์ชั่นของกระบะ Toyota Hilux กับรุ่น GR Sport ล่าสุด แม้จะมีการเปิดตัวทำตลาดในไทยแล้ว แต่ล่าสุดมีการแนะนำในแอฟริกาใต้ ซึ่งมีความแตกต่างไปจากตลาดอื่น โดยเฉพาะข้าวของที่มีการติดตั้งมากับตัวรถ ต่างจากเวอร์ชั่นไทยหลายอย่างเลยนะครับ โดย Toyota กล่าวว่า เป็นการปรับแต่งตามการใช้งานของลูกค้าในตลาดนี้ ทุกคนชอบแบบไหนมากกว่าหากเทียบกับตัวที่ขายในไทย ไปชมข้อมูลกันเลยครับ Toyota HILUX GR Sport เวอร์ชันแอฟริกาใต้ มีการปรับแต่งในส่วนงานวิศวกรรมหลายจุดจากรุ่นปกติ รวมถึงการออกแบบดีไซน์คล้ายกับตลาดอื่น แต่จากภาพพบว่าชุดช่วงล่างจะถูกทำเป็นสีดำทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพและสปริง รวมถึงปั๊มเบรกที่ตลาดอื่นจะเป็นสีแดง ทั้งยังมีความแตกต่างในส่วนกันชนท้าย เสริมการตกแต่งด้านล่างด้วยพลาสติกสีดำ ทำให้กันชนมีความบึกบึนมากขึ้น แต่จะไม่มีเรดาร์ในการตรวจจับใดๆนะครับ เนื่องจากตลาดนี้ไม่มี Toyota Safety Sense ต่อมาจะเป็นบริเวณด้านข้างประตู แปะสติกเกอร์เหมือนกับเวอร์ชันก่อนหน้านี้ สุดท้ายกับ sport bar ด้านหลัง ถูกแทนที่ด้วย roll bar เหล็กสีดำ โตโยต้าแอฟริกาใต้กล่าวว่า การตัดสินใจนำ roll bar เหล็กมาใช้นั้น เป็นผลมาจากการวิจัยตลาดในภาพรวม และวิเคราะห์ความเห็นของลูกค้า ว่าเป้าหมายหลักในการใช้รถคืออะไร จึงต้องทำตามความต้องการของฐานลูกค้าในพื้นที่ของเรา นอกจากนี้ในตลาดอาร์เจนตินาจะไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์ใดๆท้ายกระบะ ส่วนออสเตรเลียและเมืองไทยมาพร้อม sport bar ตัวล่าสุด ซึ่งประโยชน์จะมีส่วนช่วยด้านหลังอากาศพลศาสตร์ ลดความปั่นป่วนของกระแสลมภายในกระบะที่ส่งผลต่อเสียงรบกวน และไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงอีกด้วย Hilux GR Sport เวอร์ชันแอฟริกาใต้ ถูกเพิ่มกำลังเครื่องยนต์เหมือนกับตลาดอื่น คือแรงม้า 224 ตัว กับแรงบิด 550 นิวตันเมตร ที่ได้จากเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ มาพร้อมเกียร์ออโต้ 6 สปีด และการขับเคลื่อน4ล้อ สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 1,998,000 บาท และนอกจากตัวถังจะมี 3 สีให้เลือกเหมือนกับเวอร์ชันไทย ยังเพิ่มตัวถังสีเงินเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับปิกอัพยอดนิยมในแอฟริกาใต้ ไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ อันดับ 1 ยังคงเป็น Toyota Hilux ตามมาด้วย Ford Ranger และ Isuzu D-Max ตามลำดับครับ